เอาไว้สูงๆ อย่างน้อยก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าก้มส่องหาหยัง <laughs> มื้อนี้ขึ้นสูงๆ กัน กินข้าวครับ กินข้าว กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงหรือว่าข้าวสวย กินกับหยังก็ได้กินแล้ว คือเก่า มื้อนี้เลยเอาข้าวมา ปั่นข้าวมาจี่ เอาดังไฟจี่อยู่ในสวนจี่กิน แซ่บคือเก่า พอดีเผาหมู่ง่าไม้น้อยๆ หมู่ฮ้อนหน่อยถิ่มไปนำ เห็ดก็ออกอยู่ คนก็เข้าหลาย คนบ่เห็น ย่างไปพ้อแต่เห็ดเฒ่า เห็ดไข่ เฒ่าจนเน่าจนเปื่อยเบิด สี่ห้าดอก มีแต่ดอกใหญ่ มื้อวานก็มา ถางไม้บ่ได้ซ้ำ ตัดไม้ไผ่ล้มไปทางสวนเพิ่นได้สองลำ ลากออกมาไว้ ฝนตกรินมาพอดี เอาขึ้นรถยู้เมือบ้านเด้ <laughs> บ่ได้ตัดซ้ำมื้อวาน ฝนตกรินมาอยู่นี่ ขี่ไปนำทางไปฮอดถนนคอนกรีต บ่มีฮอดฝน ตกรินแต่อยู่บ้านนี่ กลับไปฮอดบ้านบ่มีฝนเนี่ย มื้อวาน ไม่วะ ส่ำนี้ครับ กินข้าวก่อน เว้าเรื่องข้าวจี่เราคิดพ้อ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นเว้า เพิ่นว่าเด็กน้อย มึงขึ้นติว่าซั่น เพิ่นว่า มึงคือกินข้าวจี่ว่าซั่นว่า มึงจี่ข้าวกินว่าซั่นว่า ห่วย เอาว่าจั่งซั่น ผู้กินข้าวจี่มันก็สิขึ้นหมดทุกคนอยู่ซั่นเนาะว่า <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นรอกิน มันแซ่บ <laughs> มื้อนี้ได้หม่องนี้ นี่หม่องกองไฟเผา กอไผ่ กอไผ่หน่อยๆ กอไผ่เจ้าของน่ะ ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้เรื่อย สิขึ้นไปทางทิศเหนือนี่ ขึ้นไปทางทิศเหนือสิทันฮอดพุ้นไป ฮอดแก่ทิศเหนือไป เสียงฟ้ากำลังเช็คซาวด์เสียงแล้ว หึมๆ หึมๆ แล้ว กำลังสิลองดำแล้ว นั่น ตึมๆ เนาะ เสียงฟ้า สิฮอดพุ้นสำบายมื้อนี้ ก็สิได้แต่เดิ่นนี่แหล้ว เนี่ย ฮอดกกยางกกนี้ มันจะไปฮอดไสอยู่ แล่นในฮอดกกยางกกนี้ กกยางติดกับกอไผ่ ก็เหลืออีกจากกกยางนี่ไปกับประมาณ 14 เมตรนี่ล่ะ สิไปฮอดแกน ความยาว 14 ถึง 16 เมตรนี่แหละ มันสิแล้ววะ บ่แล้วก็กลับเท่านั้นแหล้ว ฟ้าฮ้องส่งเสียงส่งสัญญาณแล้ว